จะถึงจ้าอ่ะจามจะถึงจ้าจะถึงจ้าจะถึง
เท้าสวยอ่ะ
จ้า ลาลาแล้วค่ะพ่อพ่อแม่กินข้าวแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
มือสวยเท้าสวย
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า
เท้าสวยนะนะทั้งเท้าทั้งมือเขาแบบสวยนะ
ผิวก็สวย
มันแค่หกนาทีเองหกเจ็ดนาที
ได้อยู่ อีกหนึ่งนาทีเหรอมาใส่มาอีกหนึ่งนาที
นี่ นั่งนี้ดินั่งนี้
อีกหนึ่งนาทีต่อได้แป๊บนึงนะคะ
จะจุ๊บจะจุ๊บขาเขา
ไม่หยุดไม่หยุดอ่ะ
แป๊บนึงมันโหลดอยู่
จะจุ๊บขาเขา
จามจ้าถึงจ้าจ้าถึงจ้าจ้าถึงจ้าอ่ะจ้า
ขอนะยุ่นจุ๊บขาด้วยนะ ขอจุ๊บหน่อยนะอือ
ได้ไหม ได้ไหม
โอ้ อะไรเนี่ย ขอนะยุ่นจุ๊บขานะนะ
อ่ะจุ๊บ ไอ้จุ๊บจุ๊บขาได้ไหมได้ไหม
อืม ได้ไหม ขอจุ๊บขานะ
แล้วดูมองดูมองแบบว่า
ขอจุ๊บขา
เออเออ
ไปปัดปัดได้ไหมลูกไอ้นะจุ๊บจุ๊บขาได้ไหม
อืม
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย เอ้
ก็โยนสิคะไม่ชอบก็โยนสิคะอะโยนสิคะอ่ะจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าอ่ะจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้า
ย
เดี๋ยวหมุนกัน พ่วงไปต่อลูกต่อลูก พ่วงต่อจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงเอายัง
แบตหมดแบตหมด
หนึ่งสองสามพร้อมจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้า อายุหมา อายุหมา
น้องเหนื่อยแล้ว
พร้อมไหมคะพร้อมสวัสดีค่ะทุกคนจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าอ่ะจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าอ่ะจามจ้าถิงจ้า
ให้น้องพักก่อน ยิ้มเลยนะ
รักแม่ไหม รักหรือไม่รัก
อยากให้ขาเขายืดได้อะนะ
อืม
ใกล้ละใกล้ละอีกไม่กี่วันเนาะ
แล้วเขา
อีกนิดเดียวก็
ใกล้ละ
อยากให้เขายืดได้อะให้เดิน
เดินละ
อืม
อ่ะ
จะเดินใช่ไหมก็โยนสิคะถ้าเดินก็โยนสิคะ
รู้เด้อ
โยนไปเลยค่ะโอเคจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าอ่ะจามจ้า แม่อยู่ไหนเลยแม่จ๋านะ
เหนื่อยไหม แม่เหนื่อยไหม
ยังยังจามจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าจ้าถิงจ้าอ่ะจามจ้าถิงจ้า
ฮะ อ่าโอเคโอเคแล้วกินข้าวยัง ได้กินอะไรมา
ไปไหนจะไปไหนกัน
ขออนุญาตไปเดินงานที่วัดหน่อย
อ้าวไม่กินไอ้นี่เหรอ
ซื้อไก่มาด้วยนะ
ไม่กินหมูกระทะกันเหรอ
เออเขามีไก่ด้วยนะ ใช่เหรอ
แล้วไปไงอะ
เดินไปเหรอ
ซื้อของกินมาให้แล้วเนี่ย
อ่า
บายบายค่ะมาเปลี่ยนเปิ้ลค่ะ
อ่าเดินเอาให้สนุกไปเดินสนุก
ตอดแล้วค่ะ สตึก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ตามไม่ต้องกินตา
เหมือนคิดว่าเล่นกับเขาอะ